สวัสดีแฟนๆทีเด็ดฮอตสกอร์ทีเด็ดแม่นยำ 99% หากไม่อยากพลาดการวิเคราะห์วิจารณ์ add ไลน์มาได้เลยครับค่ำคืนนี้พลาดไม่ได้กับศึกแดงเดือดพรีเมียร์ลีกปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับหงส์แดงลิเวอร์พูลเจ้าถิ่นของโอเลกุน่าโซชาผลงานล่าสุดเปิดบ้านถล่มโรม่า6-2 ส่วนผลงานในลีกบุกไปเสมอลีดยูไนเต็ด0-0 ก่อนหน้านี้ชนะมา 5 นัดรวดตอนนี้อยู่อันดับ 2 ของตารางคืนนี้แนวรุกพร้อมส่งบรูโน่เฟอร์นันด์ปอป็อกบามาคาแรดฟอร์ดและเอลิสันคาวานี่ส่วนหงแดงของเจอร์เก้นคล็อปผลงานล่าสุดในลีกเปิดบ้านเสมอนิวคาสเซิล1-1 ทำให้เสมอมา 2 นัดรวดตอนนี้อยู่อันดับ 6 ของตารางคืนนี้พร้อมส่งสามประสานแนวรุกมาเน่เฟมิโนซาร่าผลงานเจอกันล่าสุดใน FA ครับที่โอลด์แทฟฟอร์ดแมนยูชนะลิเวอร์พูลไป3-2 ส่วนผลงานการมาเยือนโอลด์แทฟฟอร์ดของเจอร์เก้นคล็อป6 นัดไม่ชนะเลยเสมอ 4 แพ้ 2 คืนนี้ผมมั่นใจว่าผีแดงมีดีพอที่จะเอาชนะหงแดงได้อย่างแน่นอนผมมั่นใจ 99% ส่วนอีก 1% นั้นอยู่ที่คุณเพราะถ้าผมมั่นใจ 100% ป่านนี้ผมรวยไปนานแล้ว
Okay. Yeah.